รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าเปลี่ยน สิ้นสุดวันช้านานต้องมาถึง คิดถึงคืน วานก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมอง จะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก๋าเล่าอาชีพ วัยเก๋าเล่าอาชีพ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมวีรชัย กาญจนธิติวรนะครับในรายการวัยเก๋าเล่าอาชีพ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับหลากหลายอาชีพของวัยเก๋าที่จะมาบอกเล่าประสบการณ์มุมมองแง่คิด ผ่านทางอาชีพของตนเองนะครับเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้มีแนวทาง สามารถสร้างแรงบันดาลใจ และยังนำไปปรับใช้ได้เข้ากับชีวิตประจำวันได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ทีมงานพาผมเดินทางมาที่น้ำตกไซโยกน้อยจังหวัดกาญจนบุรี แต่ที่นี่คืออำเภอไซโยกนะครับแต่คุณผู้ชมฮะเราจะเดินทางกันต่อไปเพื่อไปที่อำเภอทองผาภูมิ เพราะนั่นคือที่มาของวัยเก๋าที่เราจะไปร่วมพูดคุยกับเขาในวันนี้ครับซึ่งเป็นเกษตรกรวัยเก๋าหัวใจอินดี้เขาเบื่อหน่ายกับการที่จะต้องทำงานอยู่ในเมืองหลวงนะครับแล้วก็ละทิ้งทุกสิ่งอย่างจนกระทั่งเดินทางมาปักหลักที่อำเภอทองผาภูมิที่นี่และกลายเป็นเกษตรกรอย่างเต็มตัว ปลูกทุกอย่างเอง กินทุกอย่างเอง ใช้ทุกอย่างเองจนสามารถสร้างครอบครัวได้อย่างมีความสุข และสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีด้วย เกษตรกรท่านนี้จะหัวใจอินดี้แค่ไหน เดี๋ยวเราเดินทางไปที่อำเภอทองผาภูมิกันเลยครับ
ก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมอง จะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก๋าเล่าอาชีพ วัยเก๋าเล่าอาชีพ
คุณผู้ชมครับเดินเข้ามาจนถึงด้านในแล้วไกลพอสมควรนะครับ ไกลขนาดว่าสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีฮะแปลว่าวันนี้เกษตรกรวัยเก๋าหัวใจอินดี้อินดี้จริงๆนะฮะและตอนนี้เจอตัวเป็นที่เรียบร้อยด้วย ไม่ใช่ใครที่ไหนลุงแดงพี่ชัยสวนปรางครับ สวัสดีลุงแดงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ลุงอินดี้ขนาดว่าเดินมากับพร้อมกับทีมงานเนี่ยสัญญาณโทรศัพท์หายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆอยู่อย่างนี้จริงๆใช่ไหมครับลุงครับอยู่ที่นี่เลย
ครับอยู่ที่นี่ครับ
ครับผมทองผาภูมิ
ครับ
นะแต่จริงๆทราบว่าจริงๆอ่ะลุงแดงเนี่ยพื้นเพจริงๆเป็นคนกรุงเทพ
ครับ
ใช่ป่ะเกิดที่กรุงเทพเลยเกิดตรงไหนอะครับอยู่ที่ไหน
ครับ เคยทำสวนส้มอยู่ที่
วัยเก่า ใจไม่เคยหยุดเรียนรู
แถวนั้นเรียกท่าข้าม
ครับผ้ม
บางขุนเทียน
ก้าวสู่วันสดใส
ครับ
ส้มนี่คือส้มอะไรฮะ
ส้มเขียวหวาน บางมดครับ
บางมด
ครับ
ขึ้นชื่อเลยตรงนั้น
ขึ้นชื่อเลยครับที่นั่น
แล้วลุงเปลี่ยนไปทำอะไรอ่ะ
ก็เปลี่ยนไปว่า
ผจญภัยกับอะไรต่ออีก
<laughs> หันไปทำพวกซ่อมเครื่อง
แล้วทองผาภูมิมันมายังไงลุง
ขี่ไปขี่มา
<laughs> หรือลุงขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงนี่หรือไง
ก็ มารู้จักกับ
<laughs> ครับ
พระองค์หนึ่งท่านอยู่แถวๆมหาชัย
ครับครับ ท่านอยู่มหาชัยแล้วยังไง
วั ดนั้นชื่อวัดเทพนรัตน์
ครับ
แต่ตอนนั้นวัดยังไม่เจริญ
อืม
แกก็ปลูกกุฏิเป็นกระต๊อบ
ครับ
อยู่องค์เดียว
อืม
ผมก็รู้จักกับผู้ใหญ่บ้านที่นั่น
ครับ
ก็วิ่งไปวิ่งมาก็ไปเจอท่าน
อืม
แล้วก็เลยก็ไปขับรถให้ท่าน
อืมอืม
ท่านก็มีความรู้ทางด้านทำยาทำ น้ำมันทำสมุนไพรพวกนี้
สมุนไพร อ๋อ
ก็เลยตลอนมากับท่าน
ตลอดมาจนถึงที่นี่
ครับ
เหรอฮะ มาถึงนี่เลยมาเพื่อมาทำอะไรครับตอนนั้นน่ะ
<laughs> ก็มาดูว่าแถวนี้มันน่าอยู่นะ
อ่าฮะ แล้วยังไงลุงมาครั้งแรกแล้วรู้สึกยังไง
<laughs> เพราะว่า พื้นที่มันก็ไม่ไกลจากกรุงเทพ
ครับผม
แล้วก็ ไม่ใกล้ชายแดนมาก
อ่าเออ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 
จุดนี้จุดหนึ่งแหละ
อ่า
ที่มันจุดสนใจ
ครับผม
แล้วก็มีญาติเขามาทำอยู่ที่นี่
แล้วลุงเริ่มยังไงอ่ะครั้งแรกมาเห็นก็ค่อนข้างประทับใจที่นี่ไม่ไกลจากกรุงเทพแล้วก็ไม่ติดชายแดนมากแล้วก็มีความรู้เรื่องสมุนไพรก็จากหลวงพ่อ
ครับ ใช่
องค์นี้แหละรูปนี้แหละ
ใช่
ที่เราคุ้นเคยกันอยู่
ครับ
แล้วก็ช่วยงานกันอยู่ด้วยแล้วหลังจากนั้นเริ่มมาปักหลักตรงนี้ยังไงครับลุง
ก็ มาเจอ รู้จักหลวงพ่อองค์ที่วัดหินดาดเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะ
ครับ อืม
แกไม่อยู่แล้ว
อืม
แกก็บอกก็เลยผมก็เลยมาดู
ครับ
ว่ามันก็น่าดูเลย
เห็นบอกว่าตอนที่มาทีแรกคือมันรกจริงๆ
<laughs> ลก
สภาพคืออย่างเงี้ยคือดีขึ้นเยอะมากแล้วนะ
ครับดีมาก
แล้วลุงคิดไงอะแบบพื้นที่ก็รกขนาดเนี้ยมาทีแรกอะคิดว่าจะทำอะไรคิดว่าจะตั้งหลักยังไงคิดว่าจะต้องเริ่มจากอะไรครับลุง
ทำที่นี่ ก็ดูพื้นที่แล้วมันทำอะไรไม่ได้ก็
อืมอืมอืม
ดูเขาก็ไม่ได้ทำอะไรกันแถวนี้
อืม
ก็เลย ปลูกพืชล้มลุกก่อน
ปลูกพืชล้มลุก
ครับ
เช่น
ก็ตอนนั้นเขาที่เขาทำก็มีข้าวโพด
ข้าวโพดนะ
มีมัน
อืม
แต่มันนี่เราไม่เอาละ
อืมอืมอืม
งานหนัก ก็เลย ปลูกข้าวโพดมาปลูกแล้วก็เรื่อยๆไป
ครับ เอาไปส่งใครอ่ะเอาไปขายใครอ่ะ
แค่นั้นแหละ ข้าวโพดก็มีคนรับซื้อ
อ่า ในพื้นที่พอเข้ามาเรื่อยๆจะเริ่มรู้ใช่ไหมอ่า
แล้วก็ <coughs> จากนั้นมันก็ ไม่ได้ผลมาตลอด
<laughs> เออนะ
แล้วก็มาเริ่ม
ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะอะไรได้ผลอะไรไม่ได้ผลอ่ะ
แล้วก็มาเริ่มปลูกสมุนไพรได้พันธุ์มาจากหลวงตานั่นแหละ
อ๋อเพราะแกมีความรู้เรื่องสมุนไพรแกก็จะรู้ว่าตรงไหนเป็น
ครับ
ต้นพันธุ์ได้
ก็เริ่มต้นมาจากนั้นแหละ
ครับ
ก็ขยายมาเรื่อย
ครับมีอะไรบ้างตอนนั้นสมุนไพรที่ปลูก
ๆก็มีขมิ้นมีไพล
ครับ
เป็นหลักนะสองอย่างนี้
อืม
แล้วก็เริ่มต้นมาจากนั้นแล้วก็มาเริ่ม ปลูกไม้ยืนต้น
ไม้ยืนต้นเริ่มต้นจากอะไรครับ
ครับก็ที่เห็นเนี่ยมันปนกันสารพัด
<laughs> เอาตอนนั้นดิตอนที่ยังไม่ปนกันดินี่เริ่มต้นจากอะไรบ้าง
นั่นแหละปลูกปนเลย
ก็ยังปนกันจนถึงปัจจุบันนี้
ครับ ปลูกอย่างละ20ต้น30ต้น50 ต้น
อ่า อ่าอ่า
ก็รวมกันเป็น
อืม
กล้วยมั่งอะไรมั่ง
คือแต่สิ่งหนึ่งอ่ะที่จะเห็นว่าการปลูกแบบผสมผสานแบบนี้ค่อยๆเริ่มเข้ามาแต่สิ่งหนึ่งที่คุณลุงไม่ทิ้งเลยก็คือการปลูกกล้วย
ครับ ครับกล้วย
ใช่ไหมอันนี้เป็นพื้นฐานของคนทำเกษตรเลย
กล้วยอย่างนี้พื้นฐานเลย
เออ มันเพราะอะไรครับ
แล้วก็
ถึงเอากล้วยยืนพื้นไว้
จำอย่างหนึ่งคือว่าในหลวงท่านบอกว่า
อืม ครับ
ให้ทำแบบเศรษฐกิจพอเพียง
อ่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป
<laughs> ครับแล้วก็คอยปลูกมาเรื่อยไว้ที่เห็นเนี่ย
เออ เออ
ก็ได้อยู่แค่นี้
ครับ ตอนนั้นก็เอากล้วยเนี่ยเลี้ยงเอาไว้ด้วยใช่ไหม
เลี้ยงเอากล้วยเลี้ยงปลูกกล้วยก่อนเลย
เพราะ อะไรกล้วยเนี่ยเพราะอะไร
เพราะว่ากล้วยมันได้ผลเร็ว
อืม
ใช้เวลาไม่เกินปีมันก็ได้ผลแล้ว
ครับแล้วมันออกผลอยู่เรื่อยๆก็แสดงว่าใน1ปีอ่ะมีกล้วยเป็นตัวเลี้ยงเอาไว้
ครับมันออกผลอยู่เรื่อย เป็นตัวเลี้ยง
แล้วก็มีตัวอื่นเนี่ยที่เป็นพืชที่เราปลูกสลับสับเปลี่ยนไป
ครับ
ก็ออกผลตามฤดูกาลเพราะงั้นช่วงว่างฤดูกาลก็ยังมีกล้วยเป็นพืชเศรษฐกิจอยู่
ใช่ ใช่
นะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้ที่ทองผาภูมิเนี่ยที่ลุงมีอ่ะนับจริงๆมันกี่ไร่แล้วอ่ะ
ทั้งหมด ที่ซื้อไว้
ครับ
80 ไร่
80ไร่ตรงนี้ที่เรายืนเฉพาะตรงนี้เท่าไหร่
ครับ ครับ
ตรงนี้เท่าไหร่กี่ไร่
ตรงนี้ ผืนนี้ประมาณ40 ไร่
และอีก40มันอยู่ไหน
อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนนู่นคือค่อยๆขยับขยายไปเรื่อยๆครับ
บนเขา
ก็เลยเป็นเกษตรกรเต็มตัวเลย
ครับ
แล้วก็ปลูกแทบจะทุกอย่างทั้งสมุนไพรทั้งเรื่องของผลไม้ทั้งเรื่องของอย่างอื่นด้วยใช่ไหมครับเห็นบอกว่าอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวพระเอกด้วยก็คือเรื่องของเก๊กฮวยป่า
ครับ ที่กล้วย
เดี๋ยวลองเดินตามไปดูนะหลังจากนี้ว่าเราจะเห็นเก๊กฮวยป่าจะเห็นบอกว่าเก็บผลผลิตไปพอสมควรแล้ว นะใช่ไหมครับ
ครับ
ว่าจะเห็นผลผลิตอีกเยอะแค่ไหนและสวยแล้วก็อะไรยังไงบ้างเดี๋ยวขออนุญาตลุง พูดจะอยากดูแล้วอะว่าการเริ่มต้นมันน่าสนใจขนาดนี้และพื้นที่ที่เป็นอยู่ณปัจจุบันจะน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวพาผมและทีมงานไปดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมครับ พร้อมนะครับ
ป่าไปได้เลย
โอเคตามลุงไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
ก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอจากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมองจะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก๋าเล่าอาชีพ วัยเก๋าเล่าอาชีพ
โอ้ลุงพามาตรงนี้จุดไหนครับลุงครับ
<laughs> นี่เป็น สวนเก๊กฮวย
เก๊กฮวยอ๋อเหลืองๆนี่คือเก๊กฮวย
ครับ
อ๋อจริงๆมันน่าจะเต็มพื้นที่นี้เลยป่ะครับลุง
<laughs> มันน่าจะเต็มแต่มันยังไม่เต็ม <laughs> เก็บไปหมดแล้ว
ใช่ป่ะแต่เก็บไปหมดเก็บไปหมดแล้วพอสมควรอันนี้คือพอจะเหลือให้เราได้เห็นบ้างแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาช่วงถูกฤดูกาลนี่คือเขาจะมาเต็มตรงนี้เลยเหลืองไปหมดเลยนะ
ครับ
มันคือเก๊กฮวยอะไรอะครับลุงครับ เก๊กฮวยป่าหรือป่ะ
เป็นเก๊กฮวยป่า
หรอแล้วลุงไปเอาเก๊กฮวยป่าเอาพันธุ์นี้มาจากไหนอะ
ครับ ก็ ลูกสาวเขาไปเอามาจาก เชียงราย
เอามาจากเชียงราย
ครับ
แล้วมันปลูกเหมือนกับที่เชียงรายไหมครับลุงหรือว่าต้องมาดัดแปลงยังไงอะ
มันสภาพมันขึ้นได้ทั่วนะ
ครับผม
ครับมันปลูกได้ทั่ว
ตอนไปเอามาทำไมถึงอยากได้เก๊กฮวยป่าล่ะ
ก็ ลูกสาวเขาไม่รู้เขาคิดยังไง
<laughs>
ไปเอากันมาก็เอามาให้ปลูกอะ
อืม ครับผมแต่ลุงก็โอเคด้วยความเป็นเกษตรกรน่ะมาเหอะเดี๋ยวฉันปลูกให้ <laughs> แล้วเอามาตอนแรกเยอะไหม
มันประมาณสัก 70-80 ต้นได้
70-80ต้นแล้ว70-80ต้นยังอยู่ไหม
ครับ ชุดนั้นหมดไปแล้ว
หมดไปแล้วอืม
ครับ ทีนี้ก็เหลือที่เรามาขยายจะเริ่มมาขยายพันธุ์ใหม่ ขยายต่อ
อ๋อเราก็ขยายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็เลือกต้นพันธุ์ที่ดีเอาไว้
ครับ ครับ
แล้วก็ขยายออกมาปลูกพร้อมอีกตอนนี้ปลูกไปกี่รุ่นแล้วอะ
ครับ มันก็ มันมีแปลงเพาะอยู่ที่กรุงเทพอีกแปลงหนึ่ง
เหรอครับเออลุงเอาไปเหรอ
ครับ
โอ้โหเจ๋งอ่ะเออ
<laughs> ไปบ้านก็เอาไปขยายไว้
ครับผม
แล้วเดี๋ยวพอ
ครับ
ได้พันธุ์จากนู่นแล้วก็มาปลูกที่นี่ต่อ
อืม ครับเดี๋ยวลุงผมขอดูนั่งดูใกล้ๆได้ป่ะ
ได้ได้
ดูเหมือนดอกมันเล็กกว่าป่ะ
ได้
ดอกมันเล็กกว่าทั่วๆไปใช่ป่ะ
มันที่เคยเห็นมันก็แค่นี้นะ
มันมีความหอมมันมีอะไรยังไงบ้างไหมครับลุง
มันก็ลองเด็ดดมดูดิ
เอาเด็ดได้เหรอ
ได้เลยได้เลย
เอาให้เหรอ ขอโทษนะ เอาลุงให้เด็ดอ่ะ เออมันมีกลิ่นของมันมันจะเบาๆเบาๆหน่อย
มันกิน มีกลิ่นเฉพาะตัว
อืม อืมแต่ดูแล้วเหมือนดอกจะเล็กกว่าเก๊กฮวยทั่วๆไปที่เคยเห็นหรือว่าที่เขาเอามาทำเป็นชาเป็นอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ถ้าเกิดว่าเต็มพื้นที่เขาจะออกฤดูกาลแบบไหนอะลุง
ครับ ครับ นี่ อย่างโตมันก็แค่นี้
อ๋อนี่คือโตสุดแล้วอ๋อโอเคนี่โตสุดเนาะประมาณนี้ก็ยังเล็กเมื่อเทียบกับเก๊กฮวยทั่วๆไป
โตเลย
นะครับปกติเขาออกผลผลิตยังไงครับลุงช่วงไหนอะไรยังไงออกเยอะ
ก็จะออกช่วง ตุลา
ตุลา
ครับตุลาเริ่มหนาว
แล้วยาวไปถึงเมื่อไหร่อ่ะ แล้วเก็บได้ทีนึงเยอะไหม
ก็แล้วแต่พื้นที่
อย่างพื้นที่ลุงตรงเนี้ยเนี่ยมันเต็มพื้นที่มันเก็บได้เยอะไหม
ตรงนี้ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่า เพิ่งเอามาขยายไว้
เพิ่งทดลองเอามาขยายดู
ครับเพิ่งทดลองขยาย
แล้วได้จริงๆได้เป็นกิโลไหมหรือยังไง
น่าจะไม่ถึงนะ
ไม่ถึงแต่ก็เกือบๆนะดูแล้วปริมาณก็พื้นที่ได้อยู่นะ
น่าจะไม่ได้กิโล
เกือบๆเนาะ แล้วเอาไปส่งใครที่ไหนเราไปทำอะไร
ก็เอาไปอบ
เอาไปอบอ๋อแปรรูปเหรอ
ครับ แปรรูป
แล้วได้อะไรมาเอาไปทำอะไร
ก็เขาก็เอาไปทำชา
เอาไปทำชาเอาเป็นชาเก๊กฮวย
ชา กล้วย
แล้วเอาไปขายที่ไหนอะ
ก็ ส่งขายทั่วไป
ครับมีลูกค้ามาซื้อ
มีครับ
ขายดีไหม
ก็พอขายได้
พอขายได้ก็มีหลายอย่างอ่ะก็พอขายได้บ้างอะไรบ้างเนอะโอเค นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เก๊กฮวยป่าที่ปลูกตรงนี้
ครับ
ใช่ครับถ้าเกิดเรามาช่วงฤดูมันก็จะเยอะกว่านี้เยอะเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเห็นบอกมีที่ปลูกอย่างอื่นที่จะให้ไปดูอีก
จะเยอะกว่า ก็มีแป้งกุหลาบ
แต่กุหลาบ อยากไปละ โอเคเดี๋ยวให้ลุงแดงพาเราไปเลยดีกว่าไปเลยครับลุงไปไหวไหม
โอเค
ไหวไหมอึ๊บไปเดินไปเลย
ก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอจากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมองจะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก๋าเล่าอาชีพ วัยเก๋าเล่าอาชีพ
อันนี้มาอีกพื้นที่หนึ่งละ ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้เฮ้ยผมแอบเห็นดอกอันนี้ดอกอะไรอะลุง
เป็ นกุหลาบสวนกุหลาบ
กุหลาบ
ทำแปลงกุหลาบไว้
อ๋อนี่คือแปลงกุหลาบอันนี้พันธุ์อะไรครับลุงครับ
นะ มันเป็น พันธุ์ของ เขาเรียกกุหลาบมอญ
กุหลาบมอญอ๋อมันจะมีสีเป็นออกชมพูชมพูอย่างเงี้ยครับ
สีชมพูกับ สีแดง
อ๋อนี่มีแดงด้วย แล้วก็มีไอ้ที่ตูมใหม่กำลังจะออกด้วยใช่ไหมครับ
เนี่ย
อ๋อ
สีแดง
เขาออกดอกทั้งปีไหมครับลุงครับ
ทั้งปี
ทั้งปี
ถ้าเรามีน้ำรด
มีน้ำรดเขาก็ออกทั้งปีแปลว่าเก็บทุกวันเลยปะ
ทั้งปี ก็ ออกทั้งปี เก็บได้ทุกวัน
เก็บทุกวันแต่วันนี้มาหลังจากที่เขาเก็บไปแล้วอะดูดิมีเหลือยังไม่กี่ดอกแต่ก็ได้เห็นว่าเวลาเขาขึ้นดอกขึ้นช่อออกมาเนี่ยคือมันน่าจะเต็มพื้นที่เลยเนาะ
ครับ
ตรงนี้คือดงของกุหลาบที่เราปลูกไว้เยอะไหมครับลุงครับตรงนี้
ครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ขยายต่อเนี่ยก็จะขยายเต็มเนี่ย
ครับ อ๋อถ้าเกิดว่าขยายต่อไปก็คือจะออกไปตรงนู้นอีกใช่ไหม
ครับ
โอเคแล้วลูกค้าก็ซื้อกันทุกวันเลย
ก็
ส่งทุกวัน
มีมาเรื่อยๆ
มีมาเรื่อยๆ
ครับ
ใช่ไหมแล้วมีโอกาสจะขยายพันธุ์เป็นพันธุ์อื่นเพิ่มเติมอีกไหม
ก็มี แต่กำลังหาพันธุ์อยู่
หามาอยู่ใช่ไหมมันก็จะมี
แต่ถ้าจะมีกลิ่นหอมกัน
ครับ
มันสู้ของ เขาเรียกกุหลาบมอญนี่ไม่ได้
คือก็อย่างสองดอกนี้ใช่ไหม
มีกลิ่นหอม
ที่กลิ่นหอมดมได้ไหม
ลอง
อ๋อจริงเหรอ
ดม
นี่กลิ่นหอมด้วย
กลิ่นมันก็จะแรงกับเพื่อน
เฮ้ยเออมีกลิ่น กลิ่นเฉพาะตัวเลยก็เป็นอีกพันหนึ่งที่เอามาปลูกนะตรงนี้แล้วก็อีกหลายๆต้นหลายๆดอกก็กำลังแบบตูมพร้อมจะออกเลยทีเดียวนะก็แปลว่าผลผลิตตรงนี้ก็เก็บได้ทุกวันด้วยเหมือนกัน
ทุกวัน
นะเห็นเอาไปทำชาด้วยป่ะ
ทำชา
เมื่อกี้ไปที่เก๊กฮวยก็เอาไปทำชา
ครับ
ใช่ไหมครับตรงนี้กุหลาบก็ไปทำชาได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ในพื้นที่อย่างที่บอกคือก็จะมีปลูกอย่างอื่นเพิ่มอีกไหม เห็นบอกมีกล้วย
มันก็มีนะกล้วยก็ขึ้นอยู่ป่าปลายเนี่ย
ผมเห็นมีขนุนด้วย
ยังไม่ได้ลงใหม่
<laughs> แล้วมีอะไรอีกลุงปลูกอะไรอีกนะนาทีนี้มีอะไรอีก
อันนั้น ตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรละแต่
มียางไหม
ยางเหรอ ยางต้องนู่นขึ้นเป็น
แต่ก็มีใช่ไหม
บนเขาก็มี
มีแล้วมีปลูกอะไรอีก
ยาง ก็แค่นั้นแหละ
แหม นะจริงๆก็คือมีปลูกเยอะกว่านี้แหละแต่ลุงก็อินดี้อ่ะอยากจะพูดแค่นี้มีอะไรเปล่าเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวดูกันว่าหลังจากที่เราเห็นเก๊กฮวยเราเห็นกุหลาบที่เป็นตัวอย่างไปแล้วเนี่ยเขาไปแปรรูปที่นี่แล้วก็กลายเป็นผลิตภัณฑ์ชาที่น่าสนใจด้วยเดี๋ยวลุงพาเราไปชิมหน่อยดิ ได้ไหม บ่าลุงออกทางไหนดีตามลุงมาเลยครับ
ก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอจากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมองจะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก๋าเล่าอาชีพ วัยเก๋าเล่าอาชีพ
เดินมากันจนครบรอบแล้วนะครับเหนื่อยเลยแดดออกพอดีเลยแต่ว่าช่วงนี้มานั่งพักแล้วก็มาชิมชาซึ่งเป็นผลผลิตของทางไร่ของทางลุงแดงกันนิดนึงแต่ว่าไม่ได้นั่งอยู่กันแค่2คนนะครับลุงแดงพามารู้จักกันอีกหนึ่งท่านเป็นลูกสาวของลุงแดงนั่นคือพี่แอนครับสวัสดีพี่แอนครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือเป็นหนึ่งท่านที่ช่วยต่อยอดเรื่องของผลิตภัณฑ์เมื่อกี้เราไปที่เก๊กฮวยใช่ไหมเก๊กฮวยป่าแล้วก็รวมไปถึงที่กุหลาบด้วยคุณลุงบอกว่าเอาไปอบ แล้วก็นำมาทำเป็นชา
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้คือพี่แอนก็เข้ามาช่วยในส่วนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ที่อยู่ตรงหน้าก็คือเป็นผลผลิตที่เกิดขึ้นที่พี่แอนดูแลอยู่
ใช่ค่ะอันนี้เป็นผลผลิตจากสวนเราเอง
ครับผมเดี๋ยวขอหน่อยอันนี้น่าจะเก๊กฮวย
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นดอกเก๊กฮวย
เก๊กฮวยอันนี้เอาไปอบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อบเองหลังบ้านด้วย
ใช่ค่ะใช่เรามีตู้อบแปรรูปเองค่ะ
โอเค นะครับ รายการนี้ใจร้อนครับเพราะว่าอินดี้เหมือนคุณลุงเพราะงั้นเนี่ยพูดปุ๊บพี่แอนก็จะชงให้เราดื่มเลยนะตรงนี้วิธีการชงคือทิ้งเอาไว้กี่นาทีกับน้ำร้อนครับ
อันนี้เราจะชงทิ้งไว้ประมาณ4นาที4 ถึง5 นาทีนะคะแล้วแต่
4 นาที ครับผม ใช้นิดเดียวเองอะพี่
ใช่ค่ะใช่โทษนะคะ
นิดเดียวเองนิดเดียวเองเอาเลยครับเอาเลยครับไม่เป็นไรครับรุ่นนี้ทนความร้อนครับ
แน่ใจนะ
<laughs> ได้ไม่เป็นไรอย่างมากก็ลองโอย
อ่าโอเคอย่างมากลองโอยเอาเท่านี้พอ
<laughs> นี่แค่นี้เองแค่นี้เองอ่ะแล้วก็ปิดฝา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะอันนี้คือชาเก๊กฮวยแล้วเดี๋ยวค่อยมาดื่มกันนะครับต่อมาคืออันนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
อันนี้คือกุหลาบหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะกุหลาบ
ที่เราไปดูมาจากพื้นที่เมื่อสักครู่นี้เลยจริงๆเห็นบอกกุหลาบไม่ได้ปลูกแค่แปลงนั้นแปลงเดียว
ใช่ใช่ มันก็จะมีพ่อเขาก็จะปลูกตามทางไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นคนเดินเก็บค่ะ
อ่า เราเป็นคนเดินเก็บ
ออกกำลังกาย
โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวทิ้งเรื่องรอไว้สักพักหนึ่งอันนี้อะไรครับพี่
อันนี้ดอกกาแฟค่ะดอกกาแฟ
แสดงว่าที่นี่มี
อันนี้แม่ชอบ ก็คือแม่ชอบกลิ่นของดอกกาแฟ
อ่า ครับผมแล้วก็เอามาทำแห้งอีกทีหนึ่ง
อ่า ใช่ปลูกใช่ค่ะใช่
อืม
สักครู่นะคะ
อันนี้ทำวัดอุณหภูมิ
ตั้งเวลาค่ะ
<laughs> อ๋อตั้งเวลาไว้4 นาทีคือ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะได้เตือนเราค่ะ
โอเคครับผมเชิญเลยครับพี่
โอเค ตัวนะคะ
ครับผมปกติเราเจอปลูกเมล็ดกาแฟเอาไปทำเป็นคั่วเป็นกาแฟ แต่นี่คือเอาดอกกาแฟ
อ่าค่ะ
มาทำเป็นชาอีกที
จริงๆหลังจากที่เราได้ดอกนะคะเม็ดก็เก็บได้แต่ว่าถ้าเราเก็บไม่ไหวเราก็ไม่เก็บค่ะ
ครับ อืมอืม บ้านนี้อินดี้ทั้งบ้านเก็บได้ก็เก็บเก็บไม่ได้ก็ไม่ต้องเก็บ
เราเอาดอกมันก็ได้ไง <laughs> เราก็
<laughs>
ไม่เก็บ
นะ คือเป็นบ้านอารมณ์ดีอ่ะคือแบบปลูกคือพออยู่กับธรรมชาติเยอะๆก็จะเป็นแบบนี้แหละนะฮะคือแบบว่าไม่ต้องมากดดันฉันฉันอยู่ของฉันได้ฉันมีความสุขนะใครอยากมาซื้อก็จะเข้ามาติดต่อเดี๋ยวเข้ามาพูดดีๆใช่ไหมครับลุง
ครับ
ครับ พ่อ
<laughs> นะฮะอันนี้รอสัก4 นาที
ใช่ค่ะรอ
นะครับเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งก็จะได้ชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างส่วนใหญ่ลูกค้าเวลาเข้ามาซื้อพวกแปรรูปพวกนี้ลูกค้าจะเป็นใครครับพี่
ลูกค้าจะเป็นเรามีเครือข่าย Young Smart Farmer ค่ะ
ครับ
Young Smart Farmer แล้วก็
อืม
เป็นลูกค้าที่มาจากในเพจใน Facebook
อ๋อใช่ใช่ใช่เพราะว่าเริ่มออนไลน์ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะบางส่วนก็จะเป็นเพื่อนสนิทกันเพื่อนที่รู้จักคนรู้จักเขาก็
ทางพี่แอนก็เริ่มให้ อืม ครับผม ครับ
เขารู้ว่าเราทำเขาก็จะถามขอซื้ออย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เพราะรู้ว่าตรงเนี้ยผลิตโดยธรรมชาติจริงๆ
ใช่ใช่
เพราะว่าทั้งหมดนี้เห็นบอกว่าลุงปลูกเองเก็บเองแล้วก็โดยเฉพาะสมุนไพรก็กินเองด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ลุงใช้อะไรดูแลตัวเองบ้าง
กระชายดำเป็นหลัก
กระชายดำเป็นหลัก
ครับ
เน้นต้องการให้ดูแลตัวเองเรื่องอะไรกระชายดำที่ลุงกินอ่ะ
มัน ช่วยในการบำรุง
อืม
อะไรต่ออะไรหลายอย่าง
หลายอย่างใช่ไหมเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะลุงอ่ะแทบจะไม่ได้ไปโรงพยาบาลแทบจะไม่ไปหาหมอเลยเพราะอยู่ที่นี่อากาศก็ดี
ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องของบรรยากาศเรื่องของเขาเรียกว่าทำเป็นการเป็นงานและสุดท้ายเนี่ยมันก็กลับมาดูแลตัวเราโดยใช้สมุนไพรที่เราปลูกเองด้วย
ใช่ค่ะ
พี่แอนก็ใช้เองกินเองอยู่ที่นี่ด้วย
ก็ใช่จริงๆไอ้ชาพวกเนี้ยเราก็ทำไว้ให้พ่อกับแม่
อืม ครับผมถามพี่แอนแล้วกันปลูกอะไรบ้างพี่ตรงเนี้ย
จริงๆ <laughs> พ่อเขาจะปลูกผสมกันไปอะค่ะจะ
ครับผม
มีลองกองค่ะลองกองมังคุด
อืมอืม อืม
มีเงาะ
ครับ
มีส้มโอมะนาว
อืม
แล้วก็มีกล้วย
ผมเห็นมีพริกไทย
อ่าใช่ใช่มีค่ะใช่
มีขนุน มีมะพร้าว
ใช่มันก็ผสมกันไปแบบนี้ใช่
แซมๆกันไปแต่ว่าเลี้ยงหลักๆก็คือใช้กล้วย
อ่าเราปลูกกล้วยให้ความชุ่มชื้นใช่มันออกผลทั้งปีเราก็จะได้กล้วย
ใช่ไหมที่มันจะออกผลทั้งปี อ่า แล้วก็จะมีลูกค้าที่เข้ามาซื้อผลผลิตตามฤดูกาลด้วย
อ่ามีค่ะมีถ้าเกิดช่วงที่ไม่มีลูกค้าหรือว่ามันออกน้อยเราก็จะเอาไปแปรรูป
ครับ อืม อืมแต่ว่ามีแปรรูปมากกว่าการทำชาอย่างที่เห็นตรงนี้
ค่ะ ใช่ค่ะมีกล้วยอบ
มีกล้วยอบ
แล้วก็มีมะนาว
อืม
มะนาวมีทั้งมะนาวดองมะนาวแช่อิ่มแช่น้ำผึ้ง
แล้วก็มีมะนาวที่มาอยู่กับชาแบบนี้ด้วย
ใช่อันนี้ก็คือเอาไปอบแห้งใช่ค่ะ
อ่าโอเคแบบนี้ก็จะอีกหนึ่งรสชาติแล้วก็กลิ่นที่หอมขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ในชากุหลาบ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่แล้วมันจะเปลี่ยนสี
อืม แล้วฮะโอเคงั้นเดี๋ยวจะชิมไปทีละอย่างเลยนี่ใกล้แล้วนะฮะเรื่องของการทดลองชิมชาซึ่งเป็น
ใช่ค่ะ
สินค้าแปรรูปของที่ไร่ลุงแดงที่นี่นะ อ๋อนี่เติมลงไปเลยเหรอครับพี่
เติมลงไปเลยค่ะแต่เติมแล้วเดี๋ยวเราก็รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราชิมตัวอื่นก่อนเนาะ
อืม ได้ครับ เห็นบอกว่าที่นี่ไม่ได้เป็นแค่เป็นสวนเป็นไร่อย่างเดียวยังเป็นศูนย์เรียนรู้ ใช่ไหมลุง
อ่ะจริงๆคือมันเหมือนแลกเปลี่ยนเรียนรู้มากกว่าค่ะพี่
อ่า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 
ใครเข้ามาเราก็เนาะยินดี
ครับผมโอเคอันนี้คือชา
เก๊กฮวยค่ะ
เก๊กฮวยโอเคเป็นเก๊กฮวยป่าที่เราไปดูเมื่อสักครู่นี้
อ่ะอันนี้ค่ะลองชิมนะคะ
นะครับ ขอบคุณครับ มันก็จะมีกลิ่นเก๊กฮวยที่เราคุ้นเคยแต่มันจะบางๆกว่านิดนึงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
อืม อันดับแรกคือร้อนครับ <laughs> แต่อร่อยแต่อร่อยคือมันก็จะหอมอวนๆอยู่ในปากในจมูกเราประมาณนึง
ใช่
มันจะไม่เข้มเท่ากับกุหลาบเออไม่ใช่มันจะไม่เข้มเท่ากับเก๊กฮวย ที่เราเห็นตามท้องตลาดทั่วไป ถูกไหมครับพี่
อ่าจริงๆแล้วอ่ะ มันจะไม่เข้มมากมันจะเน้นเรื่องความหอมมากกว่า
อ่าฮะ
ถ้าตัวชาพวกเนี้ยถ้าคนที่ชอบกินหวาน เราก็สามารถใส่
อืม
ใบหญ้าหวาน
อ่าได้หรือว่าสารแทนความหวานใดๆก็ได้
ใช่ใช่ใช่ตามตามชอบเลยค่ะใช่ค่ะ
น้ำผึ้งก็ยังได้ อ่าโอเครสชาติก็จะได้อีกแบบหนึ่ง
ใช่ อ่าอันนี้
ก็อร่อยไปอีกแบบอันนี้เป็นสินค้าตัวหนึ่งที่ขายดี
อันนี้เป็นกุหลาบที่ใส่เลมอนลงไปเห็นไหมคะสีจะออกสีชมพู
อ่าโอเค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  เป็นชากุหลาบด้วยแล้วก็ใส่เลมอนลงไปด้วยนะ คุณลุงดื่มพวกนี้บ่อยไหมครับ
กินเลยชาแก้ควยประจำ
อ๋อกินชาเก๊กฮวยประจำอืม
ใช่เขาชอบเก๊กฮวยค่ะ
ชอบเพราะอะไรลุง
มันถูกกัน
อืมถูกกัน
ครับ
เออพอเป็นชากุหลาบเลมอนปุ๊บมันมีทั้งกลิ่นกุหลาบ
ค่ะ
แล้วก็มีเลมอนด้วยเดี๋ยวขออนุญาตชิมนิดนึง
ใช่
เออมันก็จะบางๆไปอีกแบบคือตัวเลมอนหรือมะนาวมันก็จะสร้างความสดชื่นใน ลมหายใจของเราอืมอร่อยดี
ใช่ค่ะ
มีอีกตัวหนึ่งที่ก็สั่งซื้อได้เหมือนกันนะครับ
ได้ค่ะ
อีกตัวหนึ่งคือดอกกาแฟ
อันนี้จะเป็นดอกกาแฟค่ะใช่
อืม ดอกกาแฟ
โอ้ยอันนี้ลินยากแหละ
ไม่เป็นไรพี่ไปรินตรงนู้นเลยอ่ะ จัดเลยครับพี่
โทษนะคะ
ครับผม
เรียกลดความดัน
เอานี่ลดความดันเหรอครับ แล้วลุงดื่มไหมตัวนี้
ไม่ดื่ม
ไม่ดื่ม
เพราะความดันต่ำอะค่ะ
อ๋อโอเคความดันต่ำดื่มก็จะไม่ค่อยดีเนาะเพราะเราบอกว่า ความดันก็จะเพี้ยนไปอีก
เปลี่ยน
อืม แต่ว่าก็เคยลองดื่มดูถูกไหมฮะ
เคยลองไอ้
อืม
นี่อีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ใบหม่อน
ขอบคุณครับ
หนูลองยาค่ะต้องลองหมดแหละ
<laughs> เห็นบอกว่าอันนี้เป็นเครื่องดื่มที่คุณแม่ชอบ
ใช่ค่ะคุณแม่ชอบแม่ชอบเพราะว่าแม่ชอบกินดอกกาแฟ
อืม เออมันจะไม่เหมือนกับเวลาเราชงกาแฟหรือดื่มกาแฟนะมันจะ
ไม่มีคาเฟอีนนะคะพวกนี้ใช่ค่ะ
เอาไม่มีคาเฟอีนด้วยแล้วก็มันจะเป็นกลิ่นเฉพาะของดอกซึ่งผมยังไม่เคยทานเหมือนกัน อืมดีดีดี ดีเลยอ่ะคือกลายเป็นแบบว่าอีกเครื่องดื่มหนึ่งที่แบบไม่เคยดื่มมาก่อนแต่ที่เนี้ยมีให้สำหรับใครที่อยากจะซื้อกลับไปหรือว่าเอาไว้ต้อนรับเอาไว้บริการสำหรับใครหลายคนที่เข้ามาที่ศูนย์เรียนรู้ที่นี่ด้วยก็ได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยเป็นอีกหลายๆรสชาติที่เราสนใจแล้วก็เป็นการต่อยอดนะครับจากสวนของทางลุงแดงที่พี่แอนก็เข้ามาดูแลเพิ่มเติมด้วยทั้งหมดนี้จริงๆถ้าอยากจะติดต่อมาที่สวนลุงแดงตรงนี้ครับทั้งสั่งซื้อหรือว่าเข้ามาเรียนรู้มันติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับพี่
ผ่านเพจ Facebook ได้เลยค่ะในนั้นมีเบอร์โทรด้วย
ครับผม มีเบอร์โทรด้วยนะครับสุดท้ายนะครับอยากให้ลุงช่วยฝากคุณผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งมีความสุขยังไงกับการที่เราได้อยู่กับพื้นที่ที่เรารักได้ทำสวนได้ปลูกในสิ่งที่เราอยากทำบอกคุณผู้ชมหน่อยครับ
ค่ะใช่
มันขึ้นกับคนที่อยู่ที่ทำอยู่ ว่าคิดยังไง
อืม
คิดชอบไหม
อืม
ในเรื่องทำสวน
ครับ
แล้วถ้าทำแบบนี้จะทำได้ไหม
อืม
พ่อจะบอกว่าความสุขของพ่ออยู่ในสวนว่างั้น
ไม่ใช้สารเคมี
อ่า
ทุกคนไม่มีใครเคยมาบอกว่าทำได้สารหน้าทุกคน
อืม
แต่เราทำได้
อืม
เพราะว่า เราทำตามที่ในหลวงท่านว่า
ครับ
ประหยัด
อืม
แล้วก็ อะไรของในหลวง
อืม
เศรษฐกิจพอเพียง
ครับผมเข้าใจเข้าถึงแล้วก็พัฒนาด้วยอืม
ถ้าทำแค่นี้ได้ก็ทำได้
ครับ เพราะงั้นถ้าเรารู้ตัวเราเองว่าเราชอบอะไรคุณผู้ชมดูรายการอยู่ไม่จำเป็นที่จะต้อง ทำสวนไปซื้อที่ใหญ่โตเท่ากับคุณลุงขนาดนี้แต่แค่กระถางเล็กๆที่บ้านหรือพื้นที่ไม่กี่ตารางนิ้วตารางเมตรที่บ้านหากว่าคุณค้นหาเจอว่าความสุขของคุณเกิดขึ้นจากกิจกรรมไหนพื้นที่แค่นั้นมันก็จะเป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่ในใจและสร้างความสุขให้เราเนี่ยได้อบอวลกับความสุขเหล่านั้นได้ตลอดเวลาโดยเฉพาะวัยสวที่ชมรายการอยู่นี่คือแรงบันดาลใจดีๆครับเริ่มต้นจากการที่ไม่ได้รู้อะไรเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าพื้นที่นี้จะต้องทำอะไรแต่สุดท้ายกลายเป็นพื้นที่ที่ใหญ่โตส่งความสุขจากทั้งตัวเอง มายังลูก และส่งความสุขจากทั้งตัวเอง ไปยังบุคคลที่เข้ามาในพื้นที่ได้ด้วย และตอนนี้กำลังส่งถ่ายความสุขครับจากตัวเองสู่คุณผู้ชมที่ชมอยู่เพราะงั้นเริ่มต้นวันนี้อย่ารอช้าเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะมีจำนวนวันที่จะหายใจ นับจากนี้ได้อีกกี่วัน ดังนั้นใช้ทุกวันให้มีความสุขแบบนี้ และจะได้มีความสุขเหมือนอย่างลุงแดงและครอบครัวด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณลุงแดงขอบคุณพี่แอนนะครับที่เปิดบ้านเปิดสวนให้เราได้มีโอกาสเข้ามาพูดคุยและถ่ายทอดความสุขกันในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือเนื้อหารายการของวัยเก๋าเล่าอาชีพกับผมวิรชัยกาญจนทิติวรนะครับติดตามได้เป็นประจำทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการครับและกลับมาติดตามครั้งหน้าได้ใหม่นะครับว่าจะเป็นเรื่องราวของวัยเก๋าท่านไหน ติดตามชมอย่าพลาดนะครับวันนี้เรา3คนพร้อมทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากจะชวนหากเวลามีมากพอ ความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิต หาเรื่องราวประสบการณ์หลากหลายมุมมอง